ครับสวัสดีครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ นี่ก็มาเอาเจ้าซุปเปอร์เกรดไปย้ายเจ้าวาเลนไทน์กลับมาครับ กลับมายกเครื่องครับ ยกเครื่องเจ้าส้มลาย ยังรออ่ะ เนาะ โตไปไหน เอากุญแจบ่ อู้เม เข้มข้นเลย เหมือนอะไรนะ ไอศครีมอ่ะ นอน นี่
ได้ของกินแล้ว
<laughs> ให้ของกิน ฮะ ไม่ติดหรอก
ติดไหม
ติดหรอก
ตอนย้ายไปดิไหน
ไม่ติด
พี่ไปรถไหนนี่
ไปแล้วเนี่ย
ไปรถ รถกระบะอะ
ไปรถกระบะทำไม
คิดว่าไปรถ
ไปกัน
รถประจำตำแหน่ง
สามคนอีกแล้ว
รถประจำตำแหน่ง ห่วยไม่มีที่ทิ้งไงเนี่ย ห่วย
ไปไหน
ไปด้วย
ไม่
อู้เต็มแล้วนะ
รออยู่นี่
ไม่ไปด้วยเยอะไป
<laughs> เกา
อันเนี้ยเปิดไปแน่นอนขนมมันตั้งนานแล้ว
ผมว่าจะหนีกลับบ้านแล้วเลยนั่งอยู่คนเดียวว้าเหว
ไอ้เล้าก็อยู่
พี่เราไปล้างรถไง
ฮะ
เราล้างรถ
ล้างรถอะไร
นี่เด้
วาเลนไทน์นะ
กานั่น
อีวาเลนไทน์ล้างแล้วแต่
เอ้ยไม่ใช่นั่นน่ะไอ้นั่นไอ้ส้มลายอ่ะ
วันไทยจอดอยู่นู่น
ส้มลายล้างแล้วล้างอะไร
ก็เขาให้ล้างอีก
เกา
เออทำไมเอข้างนี้ไม่มีเลยพี่ ร้อนนะพี่ร้อนนะ
ร้อน
ยื้อ
เอา
เอไม่เอโอ้ย
โอ้ยโกงทำไมเอาคนเดียวอ่ะ พี่ไม่คิดถึงคนข้างหลังเนี่ย
เนาะ ไอ้เล้ามาอีก เออ
เรือได้แล้วขับรถไถไป
ขับเองชิวเรื่อยๆชิวๆ
นายเราเนี่ย
ขึ้นแล้ว
นี่ก็มีแอร์ด้วยดิ แอร์มันออกอยู่
ออกอยู่อ่ะ
อ๋อกินแก
โดนรถรอผมเนาะ
ดังอะไร ดังอะไร
สายพานเอ อยู่ในรถมันค่อยดังอยู่
เนาะ
ดูดูดูสไตล์การขับของตัว
<laughs>
เกียร์อะไรแล้ว
ก็
นี่เกียร์ไหนนะเกียร์แปดป่ะ
ไม่สงสารไอ้คนอยู่ข้างหลังเลย
ก่อนเนี่ยน้อง
ก่อนแน่นๆนะน้อง
ก็มายืนถ่ายข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวถอยไปใหม่ไปดู
ฮะ
ก็มาถ่ายข้างหลัง
ถ่ายตรงนี้แหละ
เสียงเสียงเสียงดังดีเลยไอ้ไอ้วันที่ย้ายมาเอ้ยย้ายไปอ่ะ
เนี่ยมันติดไม่เส้นเนี่ย
แวะ
ไม่ตี
ขากลับขากลับมันติดแน่นอนหรอก
เติมน้ำแวะเติมน้ำยาแอร์ไหม
ไหน
ขากลับเราก็เบียดมันนี่ดิ
เติมมาแอร์
เออมันต้องเติมน้ำยาเอตัวไม่ใช่ป่ะ
ไมโครนะ
เออ
เติมอยู่ไหน
ไม่พูดถึงใส่เครื่องไป
เติม
มันต้องแว็กใหม่
ขับไปก่อน
กำ
ได้เครื่องใหม่แต่แอร์เก่า
ไอ สองร้อยโคตรร้อนเลยเด้อ ขับขับไปก่อน
เว้ย
แล้วก็เดินทางไป
โอ้ขากล้องมีตั้งสองอันไหม
ย้ายรถ
ของใครอันหนึ่ง
ของ
ฮะ แกลืมบ่
ขออันหนึ่งเด้อ
ลืมอยู่นู่นกรุงเทพนู่น
โอ้เสร็จโจรงั้น
อืม
ผมขออันหนึ่งอ่ะ
ได้มาโคไอ้คุณจะถ่ายคลิป
<laughs>
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอ็งถ่ายทำไมไม่เห็นพี่ถ่ายบอก
ก็ก็ช่างว่ะ
<laughs>
ได้กี่กิโลไหม
ต้องไปตั้งใหม่
โอ้ดูการขับสับเกียร์ดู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 อ่ะถึงแล้ว
อัดโชว์เต็ป
โอ้โหแมว
เอา
รถห้างมาผมไม่ขับหรอก นะ
ห่างเยาวราช
รถไถเอาออกไง
เออไม่รถไถอ่ะ
เดี๋ยวผมมาออกให้
ครับเราก็มาถึงครับ
เห็นไหมฝนจะตกอะพี่
เอารถต้องทำอะไรอ่ะ
อ่าน่าจะ วางเลย อ๋อ
แล้วกันเนี่ย
ไม่ได้ใส่หมดป่ะพี่
ฮะ
ไม่ว่าจะใส่ทั้งหมด
ไว้ให้ปูนแห้งก่อน จับ จับดีๆให้มันสมกับจับ
ทีนี้ก็มาพบกับอาจารย์ชู แหกหลุดสลักหัก
อ๋อ
ยางระเบิด
เมื่อกี้ตก <laughs> โอ้เราอ่ะ
ราวเลย
เรา
ใส่ ดูด้วยพี่ดูด้วย
ฮะ
ดูด้วย
เปิดไว้งี้ก็ได้เนาะ
เห็นไหมเห็นไหมเป็นตัวไหน
เออ
โอ้ยน้องหาทางข้ามไม่ได้
ไอ้นนท์ เดี๋ยวก่อนนะพี่ มาเลย
โอ้เอารถออกไม่ได้อีก โอ้ยตายแล้ว
ขึ้นตรงไหน
ยืนตรงนี้
อ่ะยืนตรงนี้มา
อึบ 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 นอน บอกแกให้ดันดินเนี่ยมากลบเนี่ยออกได้แล้วเนี่ย
ยืนดีๆเด้อเดี๋ยวตก
เดี๋ยวไปยืนอยู่ในร่มเด้อ
ยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
มาพี่พบมองมาทางนี้
มองให้มองกล้องนะ
ของเด้อมีเด็กอยู่
นี่ครับ ก็จะย้ายกลับไปยกเครื่องนะครับ
บอกนะมันตรงนี้ดีกว่า
ไหนยกนิ้วหน่อยยกนิ้ว
เอ้ย เอ้ย <laughs>
เออได้ก็ได้เอา
เนี่ยกลบตรงที่มันแห้งตรงนี้
เข้าใจ เข้าใจนะ
ครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไม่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 